เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตี๋เหรินเจี๋ยเจ้าบ้าไปแล้ว
ฮะ เจ้าถูกหนูกัดนี่
ข้าไม่เป็นไร รีบไปหาหมอหลี่เซินเถอะ ให้นางรีบ หาวิธีรักษากาฬโรค ข้า ข้าเหนื่อยเหลือเกิน
ฮะทำไมโรคลุกลามเร็วนัก หมอหลี่เซินเคยบอกว่านางมียาที่ช่วยระงับอาการกำเริบ ฮะ
ตี๋เหรินเจี๋ยเจ้าหายาเจอหรือยังคนรักเจ้า เจ้าเป็นอะไรไป
ข้าเป็นอะไรเหรอ เจ้าเป็นอะไร เจ้ารู้มาตั้งนานแล้วใช่ไหม เจ้ารู้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
ตี๋เหรินเจี๋ยเจ้าบ้าไปแล้วข้ารู้อะไรยาสองเม็ดนี้ทำไม
ยาที่อยู่ในห้องปรุงยาทำไมถึงอยู่ที่นี่ได้กันฮะ เจ้าพูดมา
ตี๋เหรินเจี๋ย เจ้าฟังข้าพูด เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับข้า ยายุวัฒนะนี้แสดงว่าหลี่จื้อซั่วก็คือคนร้ายที่ทำเรื่องนี้ที่นางพูดว่าจะปรุงยารักษาเพื่อทุกคนเป็นแค่ข้ออ้าง
เฮ้ย เฮ้ย เจ้าเสแสร้ง เจ้าได้ออกคุกอย่างอิสระ นั่นยืนยันว่า เรื่องกาฬโรคเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้อง คืนนั้น เงาดำที่เห็นที่จวนผู้ว่า ก็คือเจ้า
สมกับเป็นตี๋เหรินเจี๋ยเจ้าอยากรู้อะไร
เจ้ารู้ดีว่าข้าอยากรู้อะไร
เอาเถอะ ความจริง ข้าเป็นผู้ที่ถูกใช้ทดลองยาอายุวัฒนะแต่แต่ข้าเข้าคุก พวกเขาจะใส่ยาสลบลงในอาหารและน้ำดื่มโดยไม่กำหนดวันและเวลา พอข้าหมดสติก็ถูกพาไปห้องปรุงยาอายุวัฒนะ แม้ลืมตาไม่ขึ้น แต่ข้ายังจำกลิ่นนั้นได้ในสติอันเลือนลางนั่น ข้าเห็นพวกเขานำตัวนักโทษประหารมาทดลองยา นักโทษส่วนใหญ่กินยาอายุวัฒนะแล้วก็ตาย มีแค่ข้าที่กินยาอายุวัฒนะเข้าไปกลับมีสติชั่วคราว มีแค่ข้าที่มีภูมิต้านทานยาอายุวัฒนะ ต่อมาก็มีนักโทษมากมายไปอยู่ที่คุกใต้ดิน แต่ไม่มีใครได้ออกมาอีก การทดลองครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้ร่างกายข้าเปลี่ยนแปลง ข้ารู้ว่าพวกเขาไม่ได้ปรุงยาพิษ แต่เป็นยาอายุวัฒนะ แล้วรู้ว่าทำไมข้าที่ควรถูกประหารไปนานแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่ฆ่าข้า เพราะผู้ปรุงยาอยากรู้ว่าทำไมมีแค่ข้าที่ไม่ตาย
เพราะเจ้าไม่ตาย พวกเขาจึงได้ขังเจ้าไว้ เป็นหนูทดลอง แล้ววันนั้น ทำไมเห็นเจ้าที่โจรผู้ว่ากัน
วันที่จะมีการย้ายคุก ข้าถูกส่งไปยังห้องของหยางชินเทียน ได้เห็นหยางชินเทียนแทบทนไม่ไหว ที่จะใช้เลือดข้าไปทำยา แต่กลับถูกโอหยางผิงที่มาปิดเบอร์ขัดจังหวะ
ฮะใต้เท้าหยางโอหยางผิงนายกองประจำมณฑลมาขอรับ
ฮะ รีบพาเขาออกไปเร็ว
จึงนำข้าไปซ่อนตัวชั่วคราว
ใต้เท้าหยาง
ข้าวิ่งออกจากห้องทั้งที่ไม่ค่อยมีสติ แต่สุดท้ายก็ถูกจับเข้าไปในคุก ปล่อยข้า เจ้าอย่าบอกว่าเจ้าไม่เคยสงสัยหยางชิงเทียน
ข้าเคยสงสัย ตอนที่เห็นห้องปรุงยา ข้าเคยสงสัยใต้เท้าหยางจริง เพียงแต่
เจ้าเห็นหยางชิงเทียนเป็นเหมือนพ่อ จึงไม่อยากยอมรับ